เจ๊เจ๊ของวันนี้ได้ยัง
หยุดหยุดหยุดกู้เงินประเภทนี้ จะดีกว่าไหม ถ้าชุมชนมีแหล่งเงินกู้เป็นของตัวเอง
โอ้ ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้อง
ผม นายแพทย์ Pollawit Charoenpong ด้วยนโยบายธนาคารหมู่บ้านชุมชนแห่งละ 2 ล้านบาท เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนให้ประชาชนสามารถสร้างอาชีพและมีรายได้ เป็นการแก้หนี้ แก้จน สร้างงาน สร้างเงิน สร้างอาชีพ
มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป พร้อมกัน แสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมา